สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Nuchy Sweden อีกแล้วค่ะ วันนี้นุชชีก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากด้วยจ้า อันนี้ก็กั้งเนาะจ้ากั้งแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะจ้า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสลัดเด้อค่ะ อันนี้สลัดนุชปลูกเองเด้อจ้านี่นี่นี่ ไม่ ไม่พูดมากเด้อจ้า เพราะว่าเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะจ้า แต่ว่ากินเก่งนะคะ <laughs> กินเก่งอย่างเดียวแล้วจ้ะขอกินเลยนะคะพี่น้องเด้อพี่น้อง มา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 แซ่บแซ่บ แซ่บคักค่ะ นานๆทีจะกินเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยน้ำแตกเลยไหมนี่ <laughs> น้ำแตกน้ำแตนนะคะ โอเคเนาะค่ะ ขอแกะตรงนี้เนาะจ้าพี่น้อง ขอแกะเอ้ยเนาะค่ะ โอ้ยเนาะนานๆทีกินนะคะ นานๆทีกินก็จะอร่อยจักหน่อย แซ่บแซ่บแซ่บเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง เอาสลัดห่อห่อนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่เส้นเนาะ ใส่เส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็เอาน้ำจิ้มนะคะ ราด เสียบ อืม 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 แซ่บคัก หัวมันก็กินได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เนื้อมันก็มีจ้ะนี่ จิ้มกินเลย อืม อืม ให้ดูพริก ชิลีนะคะ ชิลีพริกนะคะ โอ้ยเผ็ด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  อืม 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 นี่เด้อ โลละร้อยยี่สิบโคนจ้ะพี่น้อง อืม ซื้อเข้ามาสองโลจ้ะ แซ่บคัก อืม หนูก็ ต้มใส่อันนั้นเด้อจ้ะ ต้มใส่เกลือใส่ ใส่เบียร์ แล้วก็ใส่ ใส่อะไรนะ ใบอะไรนะ ผักชีลาวนะจ้ะ อืม แซ่บ อืม พริกเผ็ดคัก อืม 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 ว้า สงสัยต้มเปื่อยโพด เนื้อมันแบบว่า ต้มนานไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ เนื้อมันลุยๆ กุ้งสดเด้อค่ะเนี่ย เอ้ยกั้งสดเด้อค่ะเนี่ย เพิ่งตกมาจ้ะ ซื้อเข้ามาแบบสดๆเลยจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บหลาย อืม อ้าย เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้เนี่ย แซ่บคัก หิวก็หิวค่ะ ท้องร้อง เสียงท้องร้องจักจะได้ยินเสียงบ่ <laughs> หิวจนตาลายค่ะพี่น้อง อืม หิวจนตาลาย เผ็ดคัก อืม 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 อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารไทยก็คือขาดบ่ได้จ้ะพี่น้องเอ้ย กินไปก็ ซูซีดไป อืม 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 โอ้ my god เผ็ดมากเลยค่ะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง วันนี้นุชชีก็มาแค่นี้เนาะจ้า นุชชีก็จะขอกินต่อนะคะ วันนี้นุชชีก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมติดตามนุชด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะหวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะหวัสดีค่ะ บ๊ายบาย